การขับเคลื่อนงานแก้จนตำบลควนขนุนภายใต้แนวคิด การสร้างทุน สร้างคน สร้างชุมชนที่น่าอยู่ ทีมแก้จนตำบลควนขนุนได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานดังนี้ โดยมีขั้นตอนการทำงานดังนี้ 1. สร้างทีมทำงานในการรวมกันขับเคลื่อนกิจกรรมในตำบล 2. รวบรวมและวิเคราะห์ปัญหาต่างๆในตำบล 3. หาทุนในการขับเคลื่อนกิจกรรมในการแก้ปัญหา 4. ดำเนินกิจกรรมในการแก้ปัญหา 5. ส่งเสริมการสร้างงานสร้างรายได้แก่ประชาชน 6. สร้างเครือข่ายในการขยายผล กิจกรรมที่ตำบลควนขนุนได้ขับเคลื่อนแล้ว ยังเป็นต้นแบบแก่ตำบลอื่น เช่นการแก้ปัญหาความเป็นอยู่ด้านที่อยู่อาศัยของคนในพื้นที่ตำบลควนขนุน โดยในปี 2565 ตำบลควนขนุนได้จัดทำโครงการจิบน้ำชาเสวนาพัฒนาคนควนขนุน เพื่อเป็นจุดเริ่มในการแก้ปัญหาช่วงแรก โดยระดมทุนและแรงงานในการช่วยเหลือซ่อมแซมครัวเรือนเปราะบางจำนวน 12 หลังเป็นเงิน 120,000 บาท ต่อมาในปี 2566 ตำบลควนขนุนสามารถช่วยเหลือซ่อมแซมครัวเรือนเปราะบางจำนวน 10 หลังเป็นเงิน 200,000 บาท และในปี 2567 ตำบลควนขนุนสามารถช่วยเหลือซ่อมแซมครัวเรือนเปราะบางจำนวน 12 หลังเป็นเงิน 420,000 บาท ใน 3 ปีที่ผ่านมาตำบลควนขนุนได้ช่วยเหลือซ่อมแซมครัวเรือนเปราะบางทั้งสิ้นจำนวน 34 หลัง รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 740,000 บาท และยังได้รับการสนับสนุนแรงงานอาหารกลางวันจากจิตอาสาในตำบลในการช่วยเหลือในครั้งนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางสาวสมทรงสาหนู อยู่บ้านเลขที่ 313 หมู่ที่ 6 ตำบลควนขนุน อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุงค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยบ้านนี้มีคนรัวนี่ค่ะ ทางตำบลเนี่ยได้เข้ามาช่วยเหลือ ก็ได้มาสร้างห้องน้ำไม้ก็ขอขอบคุณทีมตำบลนะคะที่ได้เข้ามาช่วยเหลือ
โดยทางตำบลจะคอยสนับสนุนด้านอาชีพ และยังรับรองผู้ที่ผ่านการเลิกยาเสพติด เข้าทำงานกับผู้ประกอบการในตำบล และยังมอบโคมอบไก่ไข่มอบรังชั่นณโรงให้ผู้ที่สนใจนำไปเลี้ยงในการประกอบอาชีพ เพื่อคืนคนดีสู่สังคม จึงทำให้ครอบครัวผู้ที่ติดยาเสพติด มีความสุขทำให้สังคมมีความสงบทำให้ตำบลควนขนุนประชาชนมีความสุขมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น